จะบวชเพราะว่าถ้าบวชก็3 เทื่อ
บวชจนเป็นบ้ามีดแผลเลย
<laughs>
แต่มือพี่โจถึงเนี้ยดาว
เจมโอ้ยเจียมก่อนก็เสียแน่น แน่น
พี่เจทำไมเขาไม่ปิดวะเนี่ย
เอาใครคุมอ่ะ
โอ้ตายแข็งขนาดนั้น กล้าเข้ามาด้วย
คุยมาทุกวันคุยกันอยู่เนี่ยว่าจะเก็บค่าสนามของแกอยู่เนี่ยเดือนละ100
เอฟนครนายกอ่ะเนี่ย ใช่เอฟนครนายก เฮ้ย พี่เต้พี่ดอกพี่เคยตั้งใจดอก
พี่เคยตั้งใจเดาะ ได้ พันกว่าไม่ถึง
จะร้องไหมได้200 บาทบอกให้ดอกได้200
ข้ามหัวกับเฟิร์นเลย จะโหดไปนะ
เดี๋ยวให้ผมห้ามเขียว เอาหลังเท้าเปล่าเฟรมตั๊กเปล่าคู่เนี้ยเปล่า พี่กับเฟิร์นเหรอ
เออเฟิร์นข้ามคนเดียวเสิร์ฟคนเดียว
เฟิร์นเสิร์ฟคนเดียวด้วยเหรอ
เออ
ไปสนใจการเล่นมัน
อยู่นี่แพ้ทุกคนอ่ะเดียว
ที่ไหนมาซ้อมไกลด้วย เอาย้ายค่ายเนาะ พี่ยุคค่ายเลย
เออไอ้สมก็เดินคู่กันนะเต็ม
พี่โจได้ไหม
ไม่ได้บ้าเหรอ
ดูด้วยดูด้วยดูด้วย ดูด้วย
เบื่อน้ำแกงอยากกิน
เต็มข้ามค่ะ
โอ้เมาแล้วเหลี่ยมเนี้ย เหลี่ยมนี้เมาแล้ว เฮ้ย
สวัสด
โอ้เอฟต่อหา
เปลี่ยนเดียวกันนั่นแหละ
ว่าเดี๋ยวพี่ปิงยังไง แพ้พี่ปิงจริงเหรอบ้าเปล่าแพ้พี่ปิงจะบ้า
ยัง
เดียวแพ้หมดอ่ะที่นี่แพ้ทุกคนเดียวอ่ะ ดูดู
ใช่
เดี๋ยวจับมาเป็นเหมือนเดิมใช่ป่ะ
เออ ขาเดี้ยงหมดเลย ก็
เกมแมทเปล่า
ไม่เล่นฮะ
ไม่เล่นลองดูไม่เคยเห็นเล่นเหมือนกันเลย
โอ้นี่ไม่มีอะไร
เอาว่าไม่ได้เลยนี่คู่ฮอตกันแล้ว
อ๋อคู่ฮอต
เดินสายด้วยกันไม่เห็นนะ ไอคนหนึ่งเตะเสียไอคนหนึ่งไล่เก็บคืนให้
มันบอกตังค์เขาบอกตังค์มีแต่ตั้งเดียว
ไอ้นี่ไม่เปิด
นี่ เป็นเพื่อนกับตาลาแต้มเลย
อ๋อ
เฮ้ย
แล้วนี่ล่ะ3-3
เอ้า พี่รุ่นเดียวกับเมียผมเลยเหรอ
ใช่เหรอ
เลี้ยงอะไรอ่ะ
เฮ้
20ไหน
20ที่ถึงเนี่ย
มกรานี่เหรอ
อืม
เอ้พักอยู่ไหน มันเป็นอ้ายเฟรมหมดเลยเจ้าพักอยู่ไหน
ทองอยู่จอมทอง
มาเตะตะกร้อยังเนี่ย
เฮ้ยลบดิลบดิ
2 เดือนแล้วอยู่เนี่ย2 เดือนได้ยัง
2 เดือนกำลังคุยกันได้คุยกันได้
โอ้โห
เรากำลังคุยกัน
คุยกับใคร
นี่ไงไอพี่กุ้งแต่ก่อนพี่
แปลกไปส่ง พี่ไปส่งของในไปส่งคนในซอยบ้านผมพอดีเลย
ฮะ
ยังบะบังเอิญวันนั้นไปส่งคนในซอยพอดีเลย บ้านนี้เลย
ใช่เหรอ
เออแปลกหายเลย
แข่งผมได้ทุกคน
ต่อผมกี่นาทีดีกว่าไป
5 นาที
10 นาทีไป
เอาดิอ่ะดอก
เอาก่อนเลย
เออดิ
ดอกก่อนเลย
เอาจริงไหมเนี่ย
เพราะเดี๋ยว5 ทุ่มก็กลับแล้วดอกไปก่อน ได้11 นาทีอ่ะ ฮะ
พี่เต้แม่งบ้าตะกร้อคือสมองมีแต่ตะกร้อพี่เต้ บ้าเอฟใคร
เอฟคนเดียว
ต่อพี่เต้2-1อ่ะ
ต่อใคร
ต่อพี่เต้2-1
เอฟใคร
เอฟคนเดียว
แล้วพี่เต้ใคร
ไอ้เฟิร์น
เอามาดิดอกใส่กันเลย
เขาไม่ให้เตะแล้ว
ตอนเย็นก็เตะกันนี่
เออเขาเตะตอนเย็นนะ
แต่ห้ามเปิดไฟ
โอ้มัน ทำเดียวกัน